แก๊งวัยรุ่นซิมบับเว ปกติอยู่ด้วยกันดึกๆทานน้ำอะไรครับ น้ำท่อมครับ เดี๋ยวเรานำไซรัป TRULY DUDE มาผสมกับท่อมไม่
เอ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเปิดแก๊สทำเหี้ยอะไร
เอาลองผสมกันไง
ไอ้สัตว์ไอ้นี่เองอาจจะต้ม
ไปเช็คเช็คเช็ค เช็ค
I want to know if you want to take it slow. Hop up on my jet and roll to Tokyo.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าโดนรถกูดินะมึงอ่ะ
ก็กูล้างรถกูเนาะไอ้เหี้ยบึกรับจ้างล้างรถไหม
เออเอาปะ
แต่ว่ากูมีเรื่องที่ดีแล้วนะแก๊งเราอะเหมือนเงินไม่มีแล้วอะ
เรายังมีแก๊งอยู่วะ
มีอยู่ดิเหี้ยเนี่ยใส่ชุดอยู่เนี่ย เออตั้งแต่เราแบบบวชไปอะเราไม่มีงบเลยเว้ยแล้วนี่ล่าสุดนี้เลยพี่แอ๊ะจ้างเราถ่าย TRULY DUDE แต่ว่าประเด็นเลยเราไม่มีงบประมาณทำให้เขาคือเขาให้เราทำคลิปก่อนให้เราทำก่อนแล้วเขาค่อยจ่ายตังค์ตอนทำเสร็จแต่เราไม่มีงบไงเอางี้อ่ะเงินเหลือเท่าไหร่
แก๊งเหรอ
แก๊ง ควักออกมาเลยเงินแก๊งเราอ่ะที่เหลืออยู่อ่ะเหลือเท่าไหร่ ครับ
อุ้ย
หล่นแล้วน่ะ
ตังค์อุ้ยอุ้ยรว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 ยเอาถือ
หมดยัง
หมดแล้วนับเร็วๆดิ
มึงไปกลับสองแถวมาไม่ได้สัตว์นี่แม่ง20 30
1 2 3 4 5
มึงไม่ต้องมาช่วยกูนับไอ้เหี้ยตังค์ก็เอาแต่เหรียญมาให้กูไอ้เหี้ยไม่แลกแบงค์มาให้กูด้วย10
โอ้เพิ่งได้10เองเหรอ
2 4
15 16 17 18 20 21 22 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อะไรละกูร้อนแล้วเนี่ย
มีอยู่388 บาท
388
จะทำธุรกิจเหี้ยได้ปะ
ได้
ไอ้เหี้ย เรื่องนี้ทำไมเราไม่ถามพี่โบวะเรื่องแบบยิงแอดยิงอะไรเงี้ย พี่โบรู้เรื่องเยอะ
เสร็จแล้ว
ฮัลโหลพี่ ผมถามได้เลยพี่
ถามอะไร
อันเนี้ยเรื่องยิง ad อะยิง ad แบบโฆษณาใน Facebook อะที่ให้ลูกค้าเห็นอะ เขาใช้งบเท่าไหร่อะ
20,000
ฮะ 20,000
20,000
พี่มีให้ยืมไหมอ่ะผมมีอยู่388อ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อนนะ
โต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 
ไอ้เหี้ยพูดเรื่องนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยพูด
ว่า
20,000เลยวะเรามีอยู่300กว่าบาทเองตอนนี้มันเขาขายอะไรกันวะช่วงเนี้ย
ที่ขายดีนะ
ไอ้ที่กูรู้ละไอ้นี่ไงกำลังมาเลยสตรีทฟู้ด
อะไรกำลังมา
ที่ว่าเขาขายน้ำชาชักอ่ะมีทุนแค่นี้เองไอ้เหี้ยซื้อน้ำแข็งซื้อมะนาวแล้วผสม TRULY DUDE เอาก็อร่อยแล้วไอ้เหี้ยทำขายแต่ว่า
อ้าวแล้วพวกของใส่พวกอุปกรณ์นะมึงเอาที่ไหน
ฮะ ยากที่อะไรมีตังค์ไหมล่ะไม่มี
ไม่มีไง
ออฟฟิศไงไอ้สัตว์ออฟฟิศไงไอ้สัตว์
CHAISORO ครบจบในที่เดียว
ไปแล้วมึงอ่ะ
ไอ้แบงค์ร้อยฝากกูก่อนก็ได้มึงเอาเหรียญไปแบงค์ร้อยฝากกูก่อน
สัตว์เอาเหรียญให้กูเอาเหรียญเอาแบงค์ไปไปมึงเอารถมาถ้าขายได้รวยเว้ยเหี้ย แต่เนี่ยรถมึงอ่ะ
ทูรี่ดูส
เฮ้ยเบิก เนี่ยโต๊ะกูเจอแล้วกูว่าเขาทิ้งแน่เลยครับยังไม่ช่วยกูอีกไอ้เหี้ยดมแม่งอย่างกับนี่ ยกไปไหนอะมึงอะ
อ๋อยกไง
มึงจะยกไปไหน
อ่ะมึงจะไปไหนอ่ะ
นี่ไงวางเนี่ยไปไอ้เหี้ยกูมาคนเดียวก็ได้นะไอ้สัตว์
เออมึงทำคนเดียวก็ได้เนี่ย
โต๊ะได้ละมาเนี่ยมึงอะ มึงเอาไปทำไมอะขายทุเรียนนะ
เออเอาไว้พายปะไว้คนมะนาว
เอาดิเอามาเอามาเอามา
เอ้ยนี่
เอาไหมาไหเอามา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 
ไห ปลาร้า ไหปลาร้าที่อยู่ตรงนี้ปะวะ
ระวังแตกเหรอเดี๋ยวกูตีด้วย ไหเวลาแตกเลยสัตว์
ทำอะไรกันเนี่ย เอาไปไหน
ยืมก่อน
ยืมก่อนขายของอะ
ขายของ
ครับโอ้ยนิดเดียวนิดหน่อยเอง
ไม่กี่อันเองแค่นี้เอง
กี่อันเอง เอาผ้ามาเอาผ้ามา
ใช้แล้วเก็บด้วยนะ
ครับ
I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call it quits. Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah.
ไปเอามะนาว ไป
ไปเอาที่สวนเหรอ
เอาทำเหี้ยที่สวน
มะนาวไงมะนาวมันแพง
มึงก็ไปหาในตู้เย็นดิ
มี300มึงไม่ซื้อมั้งอะ
เก็บงบประมาณไงมึงมาบ่นทำเหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย
อะไร
ไอ้ไตเอาไก่ปะ
เฮ้ย
ใช้ไก่ปะวะ
ทำอะไรเนี่ย
มันไกลวะมายืมมะนาวอ่ะพี่ทำทุนื
ย มไม่ได้
ต่อยอดไงเอาไป
ยืม
พี่ซื้อมาโลละ100จริง
ยืม
งั้นเอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวผมเอาแค่น้ำเดี๋ยวผมเอาเปลือกมาคืน
ตอนนี้โลละ 100 ไม่ได้
เดี๋ยวมาคืนพอได้ทุนได้กำไรมาเดี๋ยวคืนเลยไปดิมึงรอที่อะไรอ่ะ
ไม่ดูอะไรหน้าหยิบมาอีก
Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You.
อืม
เฮ้ย น้อง เฮ้ยเปิดร้านเหรอ เปิดร้าน
อุ้ยสัตว์เลย
ขายน้ำนี่หว่าทำน้ำให้พี่แก้วดิ โอ้เซียนว่ะ ระวังลงสระแล้ว ว่ากูไปก่อนดีกว่า แก้วหนึ่งวัน
โอเค นะฮะ
มึงหยิบน้ำทิ้งแล้วมึงเอาเปลือกใส่นะ
เอาอะไร เอาน้ำอะไร ตั้ง อ่ะเอาอะไร
เฮ้ย เล่นเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย ฉันสิพูด กูไปตามเพื่อน
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ได้
จะติดคอ
เป็นไร
บุหรี่มึงจะติด
ไปซับข้อ
ไม่กลัว
ไม่ใช่ซับหลัง
มะนาวอยู่นี่
มานี่มานี่มานี่ไปไหน
เอาก่อน
ไปไหนมานี่ก่อน
ยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางเลย
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น บีบมะนาวใส่ น้ำแข็ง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 หนึ่งก้อนนี่ TRULY DUDE
ปิด
ไป ไปเลยแบมือแบมือมา
ทูรี่ดูด
มะนาว โอ้ ลูกค้าใหม่
ลูกค้ามาลูกค้าใหม่
โอ้นี่เลยนี่เลย
มึงทำอะไรกันอะ
ลูกค้าใหม่ เอาน้ำไรโอ้ยน้ำมะนาวช่วยได้คนนี้น้ำมะนาวช่วยเลย
อันนี้มึงทำอะไรกันอะ ฮัลโหล
สตรีทฟู้ด มึงหั่นยังเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ใส่น้ำแข็งด้วย
มึงไม่บีบลงโถเยอะ
บีบมะนาว
มันเอาเปลือกใส่
บีบมะนาวใส่เยอะๆเลยคนนี้ชอบกินเปรี้ยว
อ๋อ
ให้เยอะคนเดียวครับกูอิ่มแล้ว ทำเหยื่อละแก้ว เฮ้ย
เลย
ลองดู
อะไรนะ
ลองดู
ลองดูมาร้านไม่ต้องลอง street food street food
street food
สติอะเดเฮีย
ไม่ชอบละสิไม่ชอบไม่ชอบจะจัดให้
ไม่ชอบ คนหน่อยดิ
โอ้คนนิดนึงเออ
ยัดเขาเคยปฏิเสธใครไหม
ลองดู
ลองดู จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วย
ของเยี่ยๆอย่างนี้ต้องจ่ายตังค์อยู่นะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
นี่
อันนี้ให้
ลูกค้าคนนี้เขาชอบแบบพิเศษ
ล่อ
แบบพี่เมื่อกี้
พิเศษ
โอ้
ได้เลย
ชอบแบบเมื่อกี้ล่ะได้ทำให้
แขกหรือคนใต้เนี่ยหรืออะไร โทนมันฟังแล้วมัน
นี่เอามาเก็บเอาเก็บเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
อะไร
เงยหน้าเงยหน้าขึ้นไอ้บึ๊กจับเงยหน้าดิ
ใส่มะนาวด้วย
มะนาวด้วย
ร้อนทีเด็ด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 อ่ะพักทีเด็ด
ขยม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 ไป
เขย่าเลย
เช็คเช็คเช็คไป
เช็คเอา
เช็คเช็คเช็ค เช็ค เอามา
มึงไม่
ตังจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
เมื่อกี้กูเลี้ยงแล้วกูหมดแล้วเหลือ10เหลือ10เหลือ10
เสียได้ตังค์ว่ะ
เหลือ10
คอมเป็นตัวคอมเป็นตัว
โอ้ย
บังพิจาร
อยากต่ออยากต่อ
อยากกินต่อ
อยากกินต่อ
นี่ลองนมชักร้านบังดู
ร้านนี้เขาว่าขายดีนะ
นมชัก แดก
ใส่มะนาวไหม
โอ้นมชัก
ใส่มะนาวด้วย
ไม่มีที่คนเลย
มะนาวมะนาว
พอดีว่าต้องตีให้เป็นฟองแข็ง
โอ้ยเมียโทรตาม
โอ
โอ้ยไม่มีเมีย้ไม่มีเมีย
ไม่มีเมียไม่มีเมีย
มีแต่ผัว ไม่ใช่ละเอานี่ตบบังนี่บังผิดอะไร
ขอโทษ ขอโทษ
เดี๋ยว
มา
ไม่มีไร
บอกกันเลย
เอาตัวด้วย
นี่
นี่บุรี
จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
ไอ
นี่มาอุดหนุนที่เรา
เฮ้ยติดใจมีลูกค้าติดใจบั
เอาติดใจ
งมีลูกค้าติดใจ
เอามาเลยมาเลยมาเลยติดใจใช่ไหม
บังเพื่อนผมติดใจครับบัง
มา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 
เดี๋ยวเนี่ยเอามาให้แล้วเฮ้ยกูกินไปสองแล้วให้แล้วกูไปสองแล้ว
มากินเลยมากินเลย มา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 
โอ้อยากเบิ้ลด้วย
อยากเบิ้ลรอ
คนนี้เพื่อน
อยากเบิ้ลรอ
ผมติดใจ
อยากเบิ้ลรถครับอยากเบิ้ลรถเฉยๆ
อ๋อเสียงดังเบิ้ลทำไมเสียง
เพื่อนผมติดใจ
เพื่อนผมติดใจ
ดัง เดี๋ยวทำบังทำให้ดีๆเลย ทุบน้ำแข็งก่อน ใส่ไว้เอาอีกลูกอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ดูด
นี่บังบอกเลยว่าอร่อย นี่ใส่ไปด้วย บ้างอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เนี่ย พรีเมียมเลยแก้วนี้
อันนี้อันนี้
ของจริงไหมเนี่ย
ของจริง
ของจริงของจริงไอ้ขาดทัวร์ขาดทัวร์ไปเอาทัวร์มาไปเอาทัวร์มาอันนี้เป็น โซดามะนาว TRULY DUDE โอเคพอกินลองชิมดูลองชิมดูอันนี้บังบอกเลยว่าอร่อยทำจริงๆ อร่อยไหม
เฮ้ยอัน
รอ
นี้อร่อยจริง
นี่ให้บังชิม
เฮ้ย สว่างเลย
แล้วบังอีกคนหนึ่งไปไหน
ทูรี่ดูด
บังนี่
อ้าวฮัลโหล
อันนี้เป็น
ยังตามอีกเหรอ
ตามมาโอ้ยอีดีรอบังมาชิมเลย
อันนี้พรีเมียมเลย
อันนี้แบบทำดีอร่อยเลยนี่กินได้อันนี้เป็นโซดามะนาว TRULY DUDE
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
คนที่ไหนเนี่ย คนใต้ปะเนี่ย
ไม่ใช่
มึงคนใต้หรือมึงไงคนแขกหรือ
แข
มึงเอาไงกันแน่
กนี่กินได้กินจริง อันนี้เป็นโซดามะนาว TRULY DUDE อร่อยอันนี้อร่อย เปรี้ยวหวาน
เออ
อ่
หน่อย
อร่อย
า
เปรี้ยวหวานหน่อย
กินแล้วใช่ไหม
กินแล้วใช่ไหมเก็บตังค์ด้วยมาหรือไม่ก็มีตังค์ไหมเอาสร้อยมาก็ได้
เก็บตังค์ด้วย
อันนี้ตังมี
อ่า
อ๋อโอเค
อ๋อมีตังค์โอเค
มันน้อยไปไม่พอไม่พอ
ใช่ไหม
ไม่น่าจะพอโอ้ยแก้วนี้น่าจะมีเป็นแบงค์แดงอ่ะ
แก้วละ 100 กว่าบาท
แก้วนี้นะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
และมีคนกินมาแล้วด้วย มือสามนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่โอ้ยบ้าน
เขาบอกให้มาเก็บตังค์คนที่สาม
ไม่โนบ้านบังบอกว่าใครกินคนแรกอะคือราคาถูกยิ่งกินคนสุดท้ายยิ่งแพงบ้านบังเป็นอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่นี่รอบที่สามแก้วที่สามนี่มือสามแพง
300ใช่ไหม
300เลย
ใช่
นี่ไงพอดีว่าผมไม่มีตังค์มาขาย
อ๋อมาทำขาย
ได้ปะพอได้ปะ
แบบนี้เหรอ
อืม
อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อย
อร่อย
อ่ะ ไออันนี้มึงขายเนี่ยกูถามจริงๆอ่ะมึงใช้อะไรคิดดูจากไหนเนี่ย
อันนี้ไงอินเดียไง
อินเดีย
ร้านอะไรนะ
สตรีท
ฟู้ด
ใช่
สตรีทฟู้ดเห็นเขาเฟี้ยวดีเลยทำ
มึงทำอะไร
คนไงอาจจะบางทีมันอาจจะแบบว่า
นอนก้น
ตกตะกอนนอนก้น
มึงเพิ่งคนป่ะหรือคนมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ทำแรกๆเลยใช่ อาจจะมีปนไข่ไก่บ้างเมื่อกี้
ไปเก็บไปเก็บเลยสัตว์ไปเก็บเลย
มัน
ออกตามไปดี
ไป
เลอะเทอะหมดแล้วไอ้เหี้ยบ้านอะ
มึงด้วยไปเก็บ
มาไอ้เหี้ยต้องทิ้งละ ไปเลยเหี้ยบึ้กเลย
ไอ้น้ำแข็งด้วย
ทิ้งไป ทิ้งหมด ไปบึ้กไป
อะไรเนี่ย
ทิ้ง
ทิ้งไง
ครับ
ใช้เสร็จแล้ว
มันเปื้อน
ไอ้ให้มึงเอากระติกน้ำ
กินน้ำยังกินน้ำยังหิวน้ำแล้วสิไอ้บึ้กเปิดร้านต่อดิรออะไรอ่ะ นี่ทำให้เลยอันนี้ทำให้แบบว่า
พิเศษ
พิเศษค่าพ็อปแล้วกันที่ยืมพ็อปนี่จะทำให้แบบแจ่มๆเลยอร่อยแน่นอน 100% นี่แบบทำแบบดีๆนะเนี่ยคนแรกเลยที่กินอ่ะนี่เอามิดออกให้ด้วย รอเป็นไงพี่รอเป็นไง ร้านนี้มาเยอะนะ
โซดา ต่อเลย
นี่ทุย ทำไมอ่ะ
คนใส่คน
นี่ แบบอร่อยมาก
อร่อย
อร่อย
สุดยอด
ใส่ไม่เยอะด้วย TRULY DUDE ยันทุกเวเยทุกวัน ดูดคือไซรัปน้ำหวานที่ผสมกะอะไรก็อร่อยกลิ่นหอมแอปเปิลน้ำผึ้งหวานจากหญ้าหวานไม่อันตราย Truly ตั้งใจทำให้หวานกว่าสูตรปกติไม่อันตรายแค่เปิดใจโลกใบใหม่รอคุณอยู่แล้วขอฝาก welcome ดูด welcome drink ร้านของผมด้วยครับไม่กินหมดแต่บัง อร่อยอร่อยปะ
กูเป็นบังเหรอ
มาร้านผมเป็นบังทุกคน
ต้องกินหมดด้วย
ใช่กินหมดอร่อยร้านเนี้ย
ฝากเก็บของนะ
เปิดท้าย
ไปละ
ได้ครับ ถ้าอุตส่าห์ไม่ก็ยังเก็บของด้วย
เฮียทำน้ำไม่กินแล้วยังจะมาใช้เก็บของอีก
เผื่ออร่อย อร่อย แก้วนี้อร่อยจริงอยากกินผสมสดไหมอ่ะ อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ไอ้มึงลองเลยอาปากไอ้สัตว์อ่ะ นี่ดูตามแน่โซดา เขย่า เป็นไง
เอ้ยอร่อย
เออกูกินแล้ว กูกินแล้ว
มันต้องลองนี้มันต้องลองนี้เอาทิ้งไว้ก่อนนะ เอ้ยเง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 ยก่อนเงยก่อน นี่ฝาเดียวพอ น้ำแข็งตาม น้ำแข็งน้ำแข็ง คนทีเนี้ยคน
ทูรี่ดู
ช่องทางการสั่งซื้อ Line @TrulyBKK Shopee TrulyBKK Lazada Mall TrulyBKK
และ
www.trulybkk.com
และ inbox แฟนเพจ Facebook ทูลี่หรือเข้ามาหน้าร้านอยู่ใกล้ๆ BTS อ่อนนุชปักหมุดทูลี่ได้เลยครับผม
สำหรับช่องทาง Shopee รอติดตามโปรโมชั่นพิเศษตลอดเดือนมิถุนายน 2565 นี้
TRULY DUDE นะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะ พวกน้ำหวานโซดาที่เขาขวดละแก้วละ40-50 ตาม ร้านคาเฟ่นะครับ ครึ่งฝา ปื๊ด ปื๊ด นะ เมียจ๋า นะ
ไม่ต้องไปสนใจ ใครๆจะว่าไง There's more in the world than just sliding your screen แค่ปล่อยให้หัวใจได้เคลิ้มลอยไป ยันทุกเว ทุกวัน